ตอนนี้เราได้เวลาออกไปเล่นน้ำแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คืออาวุธของเรา ฟิวฟิวฟิวนี่ค่ะ ยูนิคอร์นตัวน้อย แต่ว่าน้ำเต็มถังนะคะ ไปค่ะ Let's go ตอนนี้ก็ได้เวลาไปเล่นน้ำแล้วก็ไปดูขบวนแห่นะคะ ชุดเล่นน้ำเตรียมพร้อม ส่วนนี้ก็คืออุปกรณ์ใส่น้ำข้างหลังนะคะ เป้เลยค่ะ
Little girl go to playing. Okay, nur der eine. Rooftop.
ตรงนี้ก็คือเริ่มขบวนแห่นะคะทุกคน อ่าสวยจัง ตรงนี้ที่เขาแห่ก็จะแต่งชุดแบบว่าประจำชาตินะคะทุกคน แล้วก็ประจำชนเผ่าด้วยนะคะ วัฒนธรรมเกี่ยวกับตำผ้านะคะทุกคน เกี่ยวกับทอผ้าตำผ้า อันนี้เป็นรูปปั้นควายนะคะทุกคน แล้วก็จะมีผักผลไม้ด้วย เกี่ยวกับเกษตรไงแบบว่าไถนา อันนี้เกี่ยวกับสินค้าโอท็อปนะคะ เป็นขบวนแห่ของน้องๆนะคะ ที่ใส่ชุดประจำชาตินะคะทุกคนค่ะ ก็จะแห่เดินไปเหมือนกัน จะเป็นเด็กๆนะคะ สวยทุกคนเลยเนาะ I think the girl have yeah the girl have
ตามมาด้วยขบวนที่สาม
ตอนนี้ขบวนเริ่มแห่แล้วค่ะ
แสวงลำศิลปะวัฒนธรรมเกากีลายสีทุ่งผลเป็นประกายขบวนแห่ที่หกก็คือขบวนรถวอพระสงฆ์บัดไลสายบุตรกระบงสามเณรจำนวนหกสิบองค์
ผู้ซ้ายความหมายแสดงถึง หนึ่งในวัฒนธรรมทางด้านจิตใจและความเชื่อของชาวหลวงพระบาง ซึ่งได้ติดพันกับฮีตสิบสอง ตายาย
ตรงนี้ก็จะขบวนแห่เด็กๆใส่ชุดวัฒนธรรมนะคะทุกคน
หลากหลาย ที่น่าสมเสย
ติดตามมาด้วยขบวนที่เสาเอกขบวนรถแห่หัตถกรรมตำแทนแท
วิทยาลัยกสิกรรมและป่าไม้ภาคเหนือจำนวนหนึ่งร้อยคน
และพัฒนาทรัพยากร
ส่วนอันนี้ก็คือนางสงกรานต์นะคะทุกคน
ป่าไม้สามสีเขียวและยืนยงพร้อมยังมีปกอุ้มของป่าไม้ให้ความอัตราส่วนสูงขึ้นและพัฒนาชนบทฮอบด้านผ่านไม้สู้ส่วนชุกยูส่งเสริมการผลิตกสิกรรมและป่าไม้ปีสองพันยี่สิบห้าใดแต่ละด้านคือส่งเสริมประชาชนผลิตปนถุงให้ใดหกสิบสองบาท
มีแต่คนสวยๆ
สร้างครอบครัวพัฒนาให้ได้การสูบยาก็ได้มีมาให้น้อยลง ลดทอนอัตราการเจ็บเป็นตามการของของยาสูบคนเราเรามีชีวิตย้อนคนการสูบยาสูบมีประมาณเป็น ยาสูบเป็นผลหายต่อหัวใจเส้นเลือดโดยตรงเช่นทำลายผนังภายในของเส้นเลือดเพิ่มการสะสมไขมันใส่ผนังเส้นเลือดเพิ่มธาตุไขมันที่อันตรายลดการสร้างไขมันที่ดีและยังทาให้เส้นเลือดหัวใจปันเข้าอยู่ในการ
Kuschelig.
เรายังมีบทบาทที่สำคัญในการปกปักรักษาและสร้างสรรค์พัฒนาประเทศชาติตลอดมา งานแสดงที่สร้างการนุ่งห่มของชาวมงก็มีเอกลักษณ์เฉพาะ และ
นี่คือชุดชนเผ่านะคะทุกคน ขออภัยพูดชอช้างไม่ค่อยชัดนะคะ
ให้กับประธานได้รับส่ง และก็ติดตามมาด้วยขบวนมวยลายลาวจากสมาคมมวยลายลาวแขวงหลวงพระบางและกองพันจากบ้านเวียงไก่จำนวนห้าสิบคน
ตอนนี้เราเดินเหนื่อยแล้วนะคะ ทุกคนก็เลยหาที่นั่งกินชิวๆ
Hier das Video.
จะได้สีดา
Handeln, ne?
หลังจากที่เราเดินตากแดดนะคะไอสีดาก็คือแดง
Das ja bei der Rewe gelernt.
<laughs> เจอซีเอฟเฟก
Und wir haben ja auch unsere Kalkulation, wenn wir, wenn wir Fleisch eingekauft haben, ne?
แดง แดงแท้แดงว่า
Nacken oder die Schulter,
ดูผิวเรากับผิวไอสี ดาก็คือแดง
dann ist es so gewesen, für uns offiziell als, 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 als
มากนะคะ อันนี้แสดงเต้นวัฒนธรรมนะคะ